เอาเลยครับขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ Perfecttempo ครับอยู่ในเกมของ POKEMINE กันได้เลยนะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ PIXELMON อีกเซิร์ฟหนึ่งเนาะโอเคคราวนี้ก็ มันเป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมมาเล่นเซิร์ฟเนี้ยแล้วก็ผมได้ยินมาว่าคือเพื่อนผมนะครับเขาบอกว่า เซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันค่อนข้างที่จะเรียกว่าไงนะ มี quest ยิมมี quest ย่อยอะไรพวกนี้ครับผมคิดว่ามันน่าสนใจมากเลยปกติผมเล่น PIXELMON เนี่ยมันก็แค่ว่าเราไปตามจับโปเกมอนแล้วก็มารอกิจกรรมมันก็น่าเบื่อใช่ไหมผมเลยคิดว่าแบบผมอยากลองเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบมันมีพวกเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้บ้างเนาะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้เขาบอกว่ากด L เพื่อดู quest นะครับแล้วก็อะไรเอ่ย quest ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคุยกับมันเพื่อเริ่ม quest นั่นเองเนาะ นี่เหรอ อ๋อ อ่าฮะ โอเคฮะเมื่อกี้ผมรับ quest มาแล้วใช่ไหมเขาบอกให้คุยกับแม่อีกครั้งหนึ่งเอาอีกครั้งละ อ๋อแล้วก็จะให้หนังสือความลับของแม่ความลับอะไรวะ อ่านได้ไหมไม่ได้เหรอ อันนี้ quest guide คนแนะนำเมืองเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วเขาว่าไงต่อไปคุยกับด็อกเตอร์เหรอผมคิดว่าไอ้ตัวที่ผมเดินมาน่าจะถูกแล้วแหละไปหาด็อกเตอร์เพื่อรับโปเกมอนตัวแรกเดินตรงไปเดี๋ยวอ๋อถูกแล้วแหละ อ๋อให้เจอกับด็อกเตอร์แบงค์ใช่ไหม อ๋อนี่ไงที่รับโปเกมอนแล้วเขาบอกให้เราคุยกับด็อกเตอร์แบงค์ ด็อกเตอร์แบงค์ไม่น่าใช่ <laughs> อ๋อนี่ น่าจะเอาหนังสือให้หรือเปล่าเธอมาสายมากเลยนะอีแยะคือผมจะเป็นเหมือนกับเจ้าชาโตชิหรือว่าจะเป็นเหมือนกับตัวแบบตัวละครหลักในเกมโปเกมอนทุกเรื่องไม่ได้จะต้องมาสายเกมมาสายก็สายสายก็ได้วะ เมื่อกี้เขาว่าไงต่อ ไปคุยกับด็อกเตอร์แล้วไงต่อ ก็คือผมได้อะไรมาบ้างอันนี้คือใบรับโปเกมอนเริ่มต้นนะครับให้รับอ๋อ โอเค <laughs> ไม่ได้เวลาเล่น starter แล้วครับก็ปกติเนี่ยผมจะมีปกติถ้าทุกคนคุ้นชื่อใช่ไหมครับผมก็จะเล่นเป็นเจ้า นี่ฮะคิโรเมสึ เจ้า สกอร์บันนี่ใช่ไหมแล้วก็เจ้าอะไรตัวไง มุคุโร่ มันก็ตัวเดิมๆเนาะคราวนี้ผมคิดว่าเรามาลองเล่นตัวใหม่กันบ้างไหมตัวที่แบบว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนคือใจผมก็อยากเล่นมุคุโร่นะผมมาเล่นมุคุโร่มานานแล้วด้วยมันเป็นโปเกมอนผีพืช อะไร อ๋อมันขยับได้เสร็จเนาะเอาไงดีอะมุคุโร่แม่ กับโอกาเองก็น่าเล่นนะครับคือ gen เนี้ยแม่งน่าเล่นมากเลยยกเว้นตัวนี้ตัวเดียว เจ้าปาชาโมนี่ก็น่าเล่นนะครับเอาตัวอะไรดีอะ คิดยากแฮะ ผมอยากเล่นตัวที่แบบดูน้องทำตาดีแบบ อะไรไม่ต้องเลยก็ โอเคเล่นก็เล่นมุคุโร่ก็ได้ฮะ โอเคผมได้มุคุโร่มาแล้วครับเป็นตัวผู้ด้วยนะมุคุโร่คราวนี้ นายช่วยมาพร้อมกับนิสัยที่มันดีๆหน่อยได้ไหม <coughs> อยู่ที่ดวงคือนี่ต้องไปทำบุญมาเหรอ โอเคถ้างั้นมันลุ้นกันเลยฮะผมว่าสายขาว <laughs> เป็นไปดังคาดนะครับเป็นสายขาวจริงๆเนาะ <laughs> โอเคครับมูคุโร่ของเราโอเคตอนนี้ผมก็ทำ quest เริ่มต้นเสร็จแล้วใช่ไหม ตอนนี้ผมต้องมาเดินทัวร์สปาใช่ไหมแต่เห็นบอกมี quest guide นี่ใช่ไหมผมลองรับดูก่อน อ๋อก็คือนี่ quest ใช่ไหม แล้วแม่มี quest อีกไหม ไม่มีแล้วเนาะโอเค quest guide เขาบอกว่าให้ไปคุยกับคนทั้งสามเหรอแล้วจะเจอที่ไหนก่อน แต่โอเคฮะอันนี้ Poké Center เหรอเฮ้ยมาไงเนี่ย หลบ ซาโต้เหรอ อันนี้คือแย่แล้วแย่แล้วทำไงดีเพอร์ไงดี ใจเย็นก่อนเกิดอะไรขึ้นปึ๊บพิกาจูผมหายไปอ่ะทำไมเด็กน้อยจังวะ อ่ะแล้วไงก็คือให้ไปหาเหรอ ให้หาปิกาจูเหรอโอเคถ้าว่างเราจะหาให้นะ ที่นี่คืออะไรครับ โปโคโร่นายว่ามันแปลกๆไหม มันก็ไอ้ป้ายตรงนั้นก็เขียนอยู่ไม่ใช่เหรอเป็น Poké Center ใครมันเอาป้ายไปติดไว้วะ quest ประจำวัน quest อันนี้นี่ quest ของไกด์ โอ้ โห โอ้เทพแห่งปฐพีอาศัยอยู่ใต้ดินอ๋อก็เขาน่าจะหมายถึงการดอนกับอันนี้ไหม น่าจะเหมือนการดอนกับไคโอก้าแล้วก็ลิกิซ่า อ๋อ ตอนนั้นมีเรือด้วยฮะแล้วก็มีแก๊งล็อกเก็ตด้วยเอ้ยนี่ quest ไกด์คนฮะ ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว เลิกช่างเถอะขี้เกียจอ่าน โอเคฮะคราวนี้ก็ขาดอีกคนนึงเมื่อกี้ผมเข้าถึงทางนี้ นั่นคืออะไรเอ้ยโมคุโร่จะบินมาบังทำไมเล่า <laughs> โอเค อันนี้เป็น quest อะไรสักอย่างมาคือค้างก็พอคิงเนี่ยโอ้มีโอบิชั่นอะไรอยู่นี้เลยฮะ อันนี้คนสุดท้ายฮะปึ๊บ เสร็จหมดแล้วปะ น่าจะเสร็จหมดแล้วนะครับ กลับไปคุยกับคนเดิมโอเค วิ่งฮะอุ้ยทำไมตัวผมวิ่งไวจังหรือผมคิดไปเองวะไหนวะอันนี้ วิ่งโอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปดูพวกนี่ก่อนนะ quest ย่อยอ่ะไอ้ตรง quest ย่อยตรงเมื่อกี้ตรงหมู่บ้านอ่ะ ไอ้ ใช่บอกว่าไม่ใช่ตรงนี้ นี่ซาโต้เมื่อกี้ว่ะผมต้องไปหาปิกาจูใช่ไหม เดี๋ยวผมค่อยไปหากันก่อนดู quest ย่อย quest ประจำวันอันนี้แหละ โอเค โอเคฮะตรงนี้มันไม่มี quest ย่อยแล้วอ่ะแล้วตรงอื่นล่ะ คุณตำรวจก็ไม่น่ามีอะไรหรือเปล่าผมเพราะมันไม่มีอะไรบอกอ่ะ แต่บ้านหลังในสุดมันเป็นอะไร ผมไปดูก่อนนะตอนนั้นทำไมตอนนั้นมันเท่จังตั้งอยู่ตรงนั้นวะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมสงสัยกับทุกเรื่องเลย เดี๋ยวก่อนนะฮะ quest ย่อยผู้ใหญ่บ้าน เธอคือ Perfecttempo ใช่ไหมช่วยฉันหน่อยและแกมาขโมยของของฉันไปแหละ แก๊งล็อกเก็ต แก๊งล็อกเก็ต อ๋อตรงท่าเรือนะ มุคุโร่ นายพอหรือเปล่า น่าไม่ต้องหรอก ไปเลย กลัวอะไรเล่าไม่ให้หนีไม่ให้หนีกลับมาดิ ลุยไปเลยมุคุโร่ น่าแกล็อกเก็ตถ้าจำไม่ผิดมันเวล10ใช่ไหมนั่นแหละหัวเขียวน่ะไอหัวเขียวน่ะ มันแค่เวล10นี่อย่าไปกลัว เอ้าก็เวล10เท่ากันไงไป สองตัวนี่ไงสองตัวเองมุคุโร่ อย่าไปกลัวไป ซูแบทเหรอ ซูแบทมันเป็นธาตุอะไร อะไรไม่รู้นะผมเอ้ยถ้ากดผีไปผมว่าไม่น่าเข้าวะรีบเอ็ดดีกว่าอุ้ยอุ้ย อู้อู้อู้ อู้ ลาก่อนนะมุคุโร่นายน่ะตายแล้วล่ะ เรียบร้อยคราวนี้ เราควรเอาไงต่อดีเพราะว่า quest ตรงนั้นอ๋อผมจะไปหาปิกาจูนี่หว่าถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนผมเห็นอยู่บนหลังคานี้นะ นั่นไงใช่จริงด้วยแล้วขึ้นไปไงวะ ขึ้นไงอะนะฮะ อุ้ยโอเคซาโต้อยู่ไหนวะอยู่โปเกมเซ็นเตอร์ไหม ไป ส่ง quest ก่อนฮะ ผมหวังว่าผมจะได้เป็นโปเกบอลนะ ผมคิดว่าแล้วผมอยากได้โปเกบอลอะ ขอบอลได้ไหมซาโต้ อะไร ไปได้จักรยานงั้น ก็ไม่มีรับของรายวันด้วยเหรอ อาจารย์ quest ด้วย เฮ้ยอย่างพวกนี้ นำเด็กทั้งสามกลับมาเรียน แล้วใครจะไปรู้อ่ะมีไหมที่เนี่ยมันต้องมีบ้างแหละมีสักคนอ่ะมีปะ รับทำอาหาร โหใช้เงินด้วย แพงจัง ตังก็ไม่มี เอ้ยนี่เปล่านี่เปล่า ไง ไอ้ โอเคฮะเจอแล้วคนหนึ่ง คนนี้นะ นี่ไง เดี๋ยวมันต้องอยู่แถวนี้แหละฮะอีกตัวหนึ่งอะ ไปทำอะไรตรงนั้นนะ น้อง โอ้ลำบากจริงๆด็อกเตอร์ กันนะให้เด็กโดดเรียนผมก็ว่ามันมีใบตองเดินตรงนี้ได้ ปึ๊บปึ๊บเอาเฮ้ยหล่น โถ่เอ้ย เราก็นะ ทำตัวเป็นคนไทยไม่ได้โดดลงน้ำเลย ครบ แล้วบุคุโร่มันแพ้ทางสิซูแบทมันเป็นพิษบิน พิษบินเหรอมันแพ้ดิน ดินมันแพ้ดินกันเหล็ก เพราะงั้นผมต้องมาหา pokemon เพิ่มใช่ไหม คิดว่ามุคุโร่เนี่ยต้องมาใช้เป็นไม้สองแทนครับคราวนี้ผมจะหา pokemon เหล็กจากไหนก่อน ผมอยากได้ริวรูนะจริงๆแล้วอะเรามา AFK หาริวรูกันไหมฮะ จะมีสักเซิร์ฟไหมที่แบบมิวรู้จะเกิดง่ายๆครับแบบมันจะแบบเกิดง่ายๆงั้นเลยไม่มีไม่เคยมีหรอก กว่าจะเกิดทีนี่โอ้โหเล่นตัวเล่นตัว เอ้ยตัวนี้ก็น่าไปเล่นนะฮะถ้าผมจับได้นะ กด เวลเท่าไหร่เฮ้ยเวล10เองเหรอ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะฮะมันจะมีท่าอะไรที่แบบสอยมุคุโร่ผมร่วงออกมาเลย โอ้เขาไม่ใช้ tackle เองได้อยู่ฮะ โอเค ไม่ดีนะไม่ดีนะอย่าใช้ท่าหินก็พอคือยังไงก็ได้ครับขอให้เขาไม่ใช้ท่าหินอะ3 4ปิ้งโอเค เป็น หิน ดินเพิ่ม defense ลด special defense เหรอครับมี Rock Throw ด้วย ผมคิดว่าเนี่ยเอาไปสู้ได้แล้วมั้ง ลองเลยไหมฮะ คราวนี้ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดีอ่ะมันเป็นหินใช่ไหมครับ โลกไหม โลก โลกโอเค ก็สมาชิกใหม่ของเรานะครับโลกนั่นเอง ถือว่าเป็นสมาชิกธาตุหินตัวแรกนะครับเพราะว่าผมเอามาสู้กับซูแบทโดยเฉพาะเลยเนี่ย เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมี Rock Slide แล้วก็ค่อนข้างที่น่าจะถึกอยู่นะเว้นแต่ว่าตัว NPC ตัวนั้นเขาจะแบบเก็บ EV มาด้วยถ้าเก็บ EV มาด้วยก็คือสู้ไม่ได้นะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนที่ผมเก็บเวลนะฮะเพราะว่ามันน่าจะน่าเบื่อพอสมควรเลยโอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมไปเก็บเวลเจ้ามุคุโร่มาแล้วครับคราวนี้ก็เปลี่ยนร่างเป็น DCI เรียบร้อยแล้วด้วยก็เป็นร่างสามแล้วก็คราวนี้ผมเผลอไปตี แกงล็อกเก็ตมาแล้ว คราวนี้ประเด็นก็คือว่าตอนที่ผมตีครับผมลืมไปกดไอ้นี่ผมลืมกด unpause ไว้โอเคคราวนี้เดี๋ยวผมขอไปส่งของ quest กันนะครับก็คือไปส่งที่ผู้ใหญ่บ้านเนาะ มันต้องวิ่งมานี่ใช่ไหม ปึ๊บโอเคตอนนี้ให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับปั๊บ โอ้คุณใช่ไหมเอ้ยลืมปิดเพลง โอ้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 เกือบ โอเคฮะเขาบอกให้เอาไปแลกที่กับลูกชายข้างๆบ้านเขาใช่ไหมก็คือคนนี้เนาะ โอเคฮะตอนนี้ quest ในเมืองผมน่าจะใกล้หมดแล้วนะมันก็เหลือแค่ quest ของตาลุงคนนั้นอะที่ว่าให้ไปหาปลามาผมไม่มีเบ็ดนะครับก็เลยว่าจะยังไม่ทำเนาะ เดี๋ยวผมขอมาแลกของตรงนี้ก่อนนะ ทำไมเสียงเกมผมไม่ดัง ช่างมาแล้วกันเนาะ ปึ๊บ แลกเป็นสีเลยฮะเอาเป็นสีแดงดีกว่าโอเค ได้กองเก็บเข็มกลัดมาเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ว่าเมืองหนึ่งเมืองก็เสร็จหมดละใช่ไหมมุคุโร่ ผมคิดว่าเราตั้งชื่อให้ DCI ใหม่ดีกว่าฮะ ด้วยความที่ว่าน้องเป็นผีใช่ไหม Ghost พืชเหรอ Ghost Grass Grease Grease ตั้งชื่อว่า Grease แล้วกันฮะโอเค Grease คราวนี้ต่อไปฮะเราต้องไป ที่เรือนะครับถ้าที่ผมจำไม่ผิดแล้วอาหารผมหมดโอ้ โอเคฮะ ผมต้องไปที่ข้างหน้านู่นเลยอะตรงเรือ เพราะว่ามันมี quest อยู่ใต้ท้องเรืออันหนึ่งนะครับ แล้วก็ของพวกนี้คือมีน้องในเซิร์ฟให้ผมมานะครับ ส่วนเงินที่ฟาร์มจากเจ้า เอ้ยผมเอาเงินไปซื้อขนมปังได้นี่หว่าเดี๋ยวไม่ผมตั้งใจว่าจะทำอีกอย่างหนึ่งโอเคอันนี้ครับข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นอันนี้นะครับ มันจะมี quest อยู่ข้างใน ซึ่งการที่ผมจะไปได้เนี่ยผมต้องผ่านเจ้าพวกนี้ทั้งหมด ทั้งมวล สองตัวโอเคฮะ ให้เจ้าโลกเป็นตัวแรกครับแล้วให้กิฟตัวสองเหมือนเดิม พิษเหรอ ดีนะผมไม่เอาโลกมาตัวเอ้ยผมไม่เอากิสมาตัวแรกอะ ไอ้นี่น่าจะเป็นพิษ fairy ปะไม่ใช่เหรอ แล้วก็บีเป็นทีมก่อนติดพลัสโอเค เอา เนส normal ฮะ ถ้างั้นแซนคอมเดียว ไม่เข้าเหรออู้คุณกัดแรงแล้ว Rock Slide ฮะ ตัวปะโอเค น่าจะเหลืออีก3ตัวปะถ้าผมจะไม่เปลี่ยนนะอ่ะโอเค ให้กิสมาตัวแรกฮะ เป็นเนียสฮะ น่าจะ Fake Out ผม ถ้างั้นกดเนสซี่พอร์ตทันไหม โอเคเอาเขาไม่ Fake Out แฮะ ถ้างั้นเอาเป็นมันเป็น normal มันเป็น normal นะครับทางจะธาตุผียุคก่อนไม่ติด เราเป็น ปักดีกว่า โอเคฮะ กัดมาฮุบแรงอยู่ แล้วก็ปักไปทีฮะ โอเค ต่อไปเอาบอกเอ้ย เอาบอกมันพิษ ใช่ไหม ปักดีกว่า ตายปะเรียบร้อยไอแฟงครับ โอเคฮะ ใช้เป็น Rock Slide เฮ้ยติดฟีดโอ้ เวละ หมดยัง น่าจะเหลือคนนี้เหรอ นี่ฮะ ฮะ6ตัวเลยเหรอ โอ้ โอเคฮะ เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่น่าจะไม่ใช่แค่ normal อย่างเดียวแล้วไหมตัวนี้ มันน่าจะหลังจากลาตาต้ามันอัพล่ามา มันน่าจะเปลี่ยนอ๋อยังเป็น normal อยู่ ถ้ายังใช้ปลั๊กเหมือนเดิมฮะ ไม่เข้าเลยฮะ Razor Leaf ฮะ Razor Leaf แล้วก็เปลี่ยนเป็นเนียสมา น่าจะ Fake Out ใส่ผมนะ ไม่เหรอ เพเด อ๋อ Fake Out มันไม่เข้าแล้วไอ้บ้า โอเคฮะ Razor Leaf ไปปึ๊บ โอเค ผมมี potion ไหมมีอยู่หรอ อยู่ก่อนเลยไม่ไหว ไม่ผิดตัวผิดตัว อีสมา คิว โอ้ยโอ้ยไม่ได้จะขี่ เอาสู้เลยเหรอ เอาเจ้าโลมาก่อนฮะ เป็นพิษ Rock Slide ฮะ ไม่เข้าฮะ เดี๋ยวก็บีบไปดีกว่า โอเคฮะ ติดชา แล้วก็แซนทอมฮะ ไอ้แซนทอมมันไม่เข้าสิ ถ้างั้นก็ใช้ Dragon Beat ไปเรื่อยๆกันฮะ ที่ติดชามีผลจริงไหมเนี่ย โอเค มันไม่ได้ผลเลยฮะ วีซิงเหรอ เป็นพิษอย่างเดียว โหมีเจ้า กีสนี่แพ้ทางเต็มๆเลยนะฮะเนี่ย แต่ว่าเขาจะชาแล้วก็มี Heat Wave เหรอ แต่ Heat Wave ยังไงมันก็ผมก็แพ้ทางอยู่ดีฮะเนสมันไอ้นี่ normal fake out ชัวร์ เอ้า เขามีแต่ท่า normal แล้วก็ตีเจ้ากีสไม่เข้านะฮะ ก็ใช่แหละก็เราเป็นผีนี่นะ แถมเขาตีเราก่อนด้วยนะ โอเคฮะ speed เขาไวกว่าเราด้วยนะโอเค หมดแล้วหรือเปล่าหมดแล้วฮะ โอเคเขาบอกให้เราไปหาตำรวจนะครับตำรวจก็น่าจะอยู่ตรงนู้นเนาะ ใช่คิดเราจะได้ผ่านจากเมืองนี้สักทีไงล่ะ โอ้ ขี่จักรยานไปเถอะ ถึงจะขี่ยากหน่อยแต่ว่า มันน่าจะไวกว่าวิ่งนะ โอเค ฮึบ โอเคฮะแล้วเราก็ไปคุยกับคนนี้รอบหนึ่ง แล้วเราก็จะสามารถไปเมือง2ได้แล้วนั่นเองทุกคน อีกนิดเดียวครับความฝันของผมจะเป็นจริง ฮึบ ฮึบ คงจะไม่ต้องสู้ใหม่ใช่ไหม ได้ตังค์บ้างมาตอนสู้อุ้ยได้ รวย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  โอเคครับได้ตั๋วแรกแล้วโอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวผมขอไปแลกตั๋วตรงนี้ก่อนนะฮะ ปึ๊บ โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับถือว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ POKEMINE part ที่1นะครับและเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด sub ให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับตัววันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ bye.